นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เร็วคุณนาย เฮ้ยเดินช้าๆเดี๋ยวล้ม ทุกคน มึนมัน
ก็มองไม่เห็นทางแล้วเนี่ย
เดินช้าๆ
โอ้ย เขามองไม่เห็นทาง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในบ้านผีสิงแล้วนะครับกำลัง งมทางอยู่นะครับ
เฮ้ยเชี่ยเขามองไม่เห็นทางจริง เอ้า เดินชนธง
มันมืดมากมันมองไม่เห็น
เออเรามองไม่เห็นทาง ก็บอกแล้วว่าเราไม่ใช่เพราะว่าเรามองไม่เห็นทาง สายตาเรายิ่งไม่ดีอยู่ ถ้าสายตาดีฉันก็เดินนำเลยนะ
เอา ไปเลยทางนี้แหละ เฮ้ยขอโทษ
โอ้โห ก็ยิ่งมองไม่เห็นทาง ซ้ายขวาวะเนี่ย คือเขามองไม่เห็นทางประเด็นเลยไม่ใช่อะไร
เปิดไฟก็ได้
เปิดไฟบ้าอะไรเดี๋ยวเขา
มองไม่เห็นอ่ะ
คือมันมืดแบบมืดมาก
ก็มองไม่เห็นก็มองไม่เห็น
ทำไมคนอื่นเขามองเห็นทางทำไมฉันมองไม่เห็นทาง
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับบ้านผีสิงใน สวนสยามนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม